กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมจ๋าเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับการแนะนำเกมนะครับวันนี้เนี่ยเกมที่ผมจะมานำเสนอให้ทุกท่านมาเล่นกับผมนะครับชื่อเกมว่า My Hero Ultra Impact นะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี จากค่ายของ Bandai ทุกคนน่าจะรู้จักกันในค่ายที่แบบขายของพวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกมต่างๆนะครับก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มาจากอนิเมะชื่อดังอย่าง My Hero Academia นะครับสำหรับใครที่เคยดูเนี่ยจะ get ทันทีว่าอ๋อ My Hero ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับส่วนตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นมีทั้งเดกุหรือว่าตัวบาคุโกไม่ว่าจะเป็นออไมหรือว่าอาจารย์ทุกคนเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยผมขอเล่าเท้าความหน่อยหนึ่งว่าเป็นการ์ตูนที่ผมเนี่ยต้องดูเพราะว่าตอนที่ทำงานกูแซบใหม่ๆนัดเขาจะเอาทางตาผมอย่างนี้เพื่อที่จะให้ดูโดยนัดพูดกับผมว่านัดเนี่ยจะให้ผมเนี่ยดูแค่สามตอนหลังจากนั้นเนี่ยแบงค์จะดูต่อหรือไม่ดูต่อก็แล้วแต่แบงค์นะครับเมื่อผมได้ทำตามนั้นก็นั่นแหละครับตอนนี้จะออกซีซั่นห้าแล้วน่าจะเป็นเกมที่แบบมีความสนุกสุดๆนะครับก็ต้องมาดูว่าภายในเกมเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มกันที่หน้า ยู ไอ ก่อนเลยดีกว่าตัวหน้า ยู ไอ เนี่ยอย่างที่เราแบบได้เห็นชัดๆเลยก็คือตัวละครที่มันเป็น ซี จี ตรงนี้ขึ้นมานี่สามารถเปิดแล้วก็ปิดให้ทุกท่านได้ดูได้ด้วยเป็นเกมแนว Turn Based ทั่วไปนะครับที่จะต้องอัปเดตตัวละครหรือว่าลง dungeon รายวันลงดันทั่วไปเพื่อที่จะเก็บดาวเก็บของนู่นนี่นั่นนะครับหรือแม้กระทั่งมี arena ทุกท่านดูซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกันแบบให้ทุกท่านได้เห็นภาพกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะเริ่มกันที่ตัว character นะครับ character เนี่ยปกติถ้าเกิดเป็นเกมแนว One Punch Man พวกนั้นเนี่ยจะต้องใส่พวกอุปกรณ์หรือว่าชุดนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับในเกมนี้เนี่ยจะไม่ใช่งั้นเดี๋ยวเราจะดูกันตั้งแต่เริ่มการอัพตัวละครเลยนะครับนี่คือตัวละครที่มีทั้งหมดนะผมมี ยู อาร์ ตัวเดียวนะคือพยายามที่จะรีแล้วมันมีการจัดอันดับในกลุ่มในประเทศไทยนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ใน tier เอส เอส ก็คือแบบสูงสุดเลยตอนนี้นะก็เอาเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นี่คือการอัปเดต Memory นะ Memory ในที่นี้เนี่ยถ้าเปรียบก็เปรียบน่าจะเหมือนกับการใส่ชุดหรือว่าใส่ option ต่างๆภายในเกม One Punch Man นะครับนึกดูง่ายๆหน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นการอัญเชิญนะครับก็เหมือนกันเลยกับ One Punch Man นะครับถ้าเกิดมีเพชรถึงมีตั๋วถึงก็สามารถที่จะสุ่มได้ซึ่งในตอนนี้เนี่ยตู้ที่มานะครับคือตู้ของนี่ตัวนี้ซึ่งผมไม่รู้จักหรอกว่าเป็นตัวอะไรนะนี่เนจิเรฮาโดอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าตู้ที่ผมกำลังลุ้นอยู่ตอนนี้คือนี่ออโรไมโตะ ออไหมนะครับผมนี่แต่ว่าตอนนี้ยังลุ้นไม่ได้ต้องรอต่อไปถ้าเกิดผมยังเล่นเกมนี้ต่อนะแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นตู้ปกติทั่วไปเนาะก็นี่คือการอัญเชิญนะครับก็ใช้ตั๋วเหมือนเดิมเลยเหมือนกันเลยกับเกม turn-based ทั่วไปนี่คือ quest นะครับ quest ที่ผมบอกว่ามันมีทั้ง quest รายวันมีทั้งอีเวนต์หรือว่ามีทั้งการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ Memory เอาไว้ไว้อัพตัว Memory นะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญ coin ซึ่งพวกนี้เนี่ย quest ประจำวันผมทำไว้หมดแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวแคมเปญพวกนี้เนี่ยจะเป็นการถ้าเป็นใน One Punch Man นะครับก็คือการเข้าไปในบ้านนะไปเก็บไปฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มเหรียญฟาร์มพลังงาน หรือว่าฟาร์มตัวอัปเกรดอะไรต่างๆในบ้านนะครับก็สามารถที่จะคุยกับตัวละครได้นี่ผมเอา One for All มานั่งคุยกับ สอง หัวเนี่ยหัว สอง สีเนี่ยดูดิกด collect all ทุกอย่างที่มันฟาร์มได้มันก็จะเก็บมาให้เราเองอัตโนมัติโอ้ก็ถือว่าคล้ายๆกันนะเกมแนว turn-based หลายเกมก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของ town โอ้โห town นี่คือแบบเหมือนกับ One Punch Man ลองคิดถึงนะคิดถึง One Punch Man ตอนที่แบบให้ไซตามะไปวิดพื้น squat หรือว่าวิ่งประมาณนั้นเลยคือส่งตัวละครเนี่ยออกไปทำ quest รายวันใช้ระยะเวลากี่นาทีก็ว่ากันไปนะครับเพื่อที่จะแบบเอาของไปฟาร์มของมาให้เรา อันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นอ่า gear shop ก็คือร้านค้าทั่วไป แล้วก็ hero base ก็คือไอห้องเมื่อกี้ห้องแคมแคมเปญนะครับแล้วก็ Active เนี่ยจะเป็นการสารบัญตัวละครว่าตัวละครที่แบบเราได้มาเนี่ยมันถ้าเกิดเราอัพพลังสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นี่อย่างเดกุนะครับก็ตัวละครที่ rank ต่ำสุดจะเป็น rank R นะครับผมนี่แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น เอส อาร์ โอ้ก็ถือว่าดีขึ้นนะ เอส อาร์ ต่อไปก็จะเป็น ยู อาร์ ยู อาร์ นี่คือสูงสุดแล้วนะครับ สูงสุดคือสูงสุดมากนะครับ แต่ในแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนกันเลยกับเกม One Punch Man นะครับ สามารถที่จะอัพเลเวลหรือว่าอัพตัวได้ ถ้าเหมือน All for One ก็สามารถที่จะอัพแบบเลเวลให้ตันที่ แปดสิบ นะครับ มันจะขึ้นขีดบอกอยู่ ซึ่งถ้าเกิดเต็มแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ awake เขาได้นะ ถ้าเป็นใน One Punch Man เหมือนกับการอัพตัวละครประมาณนั้นเลย ถ้าเกิดใครที่เล่น One Punch Man มาจะรู้ดีเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะแปลกหน่อยตรงที่ว่าถ้าเกิดเราอัพ Awaken เนี่ยตัวละครมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ภาพมันจะดูแบบอลังการขึ้น เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูหน่อยดีกว่า นี่ครับ ถ้าเกิดเรา Awake นะครับ ร่างมันจะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมเอ้ยเท่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้เป็นร่างที่เท่มากนะครับผมก็จริงๆเราคุยกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างในการเดิน quest หรือว่าการเดินตัวละครนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผมจะนั่งอธิบายให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมนะก็ตอนนี้เราอยู่ใน map สูงแล้วนะก็ไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะปรับความเร็วให้มันกลายเป็นหนึ่งนะเพื่อที่จะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงปรับความเร็วให้กลายเป็นหนึ่งนะฮะมาถึงฉากแรกนะมันไม่เหมือนเกม One Punch Man ตรงที่ว่าในตัวละครเนี่ยมันจะประสานการทำงานด้วยกันนี่สามอย่างแล้วก็มันจะมีปุ่ม tab ตรงตรงข้างล่างนะครับเพื่อที่จะกดนะฮะมันจะทำให้การใช้ skill เนี่ยแรงยิ่งขึ้นนะครับนี่ turn ปกติต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับ One Punch Man ตรงที่ว่าพวกนี้เนี่ยมันจะใช้ skill ก่อนให้เสร็จนะครับแล้วก็จะลงภายใน turn เนี่ยได้แค่ สาม ตัวเท่านั้นเกมอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ๆนะครับจะได้ประมาณ ห้า ตัว หก ตัวอย่างเกม Summoner War เนี่ยจะได้ ห้า ตัว อย่างเกมนี้เนี่ยได้ สาม ตัวนะครับ One Punch Man เนี่ยได้ หก ตัวเกม turn based ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณ ห้าหก ตัวประมาณนั้นแต่ว่าเกมนี้เนี่ยสามตัวรวมกับ support อีก สอง ที่อยู่ปุ่มข้างๆซ้ายตรงนี้เนี่ยอีก สอง ตัวในกรณีที่ตัวหลักเดสมอเร่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมค่ะก็ลองดูกันเลยดีกว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จะมีหลอดพวก อี เอ็กซ์ พี นู่นนั่นต่างๆในการใช้นะครับแต่ว่า All for One ผมต่อยเบามากนะฮะตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาสักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะเปิดตัวความเร็วได้แล้วว่าใช้ยังไงโอ้โหตัวละครผมแรงมากโอ้ยต่อยไปเลยนี่ใช้น้ำแข็งผมชอบมากเลยนะตัวน้ำแข็งเนี่ยตัวละครมาแล้วครับขอพ่นไปหน่อยแล้วกันนี่พ่นไฟใส่หน้าแม่งนี่สาวต้องเอ้ยเหรอคอยไอ้โอ้ยชนะแล้วเหรอแม่มัวแต่พูดเพลินไปหน่อยนะครับคุณผู้ชมคือแบบชนะง่ายมากนะ ทุกๆการโจมตีก็เหมือนเดิมครับ จะได้ของได้สคริปต์แล้วก็ได้ตัวอ่าเขาเรียกว่าเอาของเนี่ยไปอัพตัวละคร ผ่านด่านไปเรื่อยๆ อันนี้คือ quest หลักนะครับ quest หลักทั่วไปก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงด่านที่เท่าไหร่มันก็จะปลดล็อกอันนั้น เหมือนโหมด arena นะครับถ้าเกิดเราไปถึงด่านที่ สี่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้มันจะปลดล็อก arena ให้สามารถที่จะ พี วี พี กันได้ damage ต่อ damage นะครับก็เหมือนกันเลยกับเกม One Punch Man หรือว่าเกมทั่วไปที่ใช้เป็นแนว turn based นะครับผมก็มาลองดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เล่นต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างมาตัวละครสุดท้ายผมจะกด tab เข้าไปนะครับ My Shoes กดเองเลยแล้วกันนี่ One Chain มันเป็นเอฟเฟกต์เสริมของตัวละครนะครับ ถ้าเกิดคุณอัพขั้นเนี่ย ไปจนถึง หนึ่ง ขั้นก่อนที่จะ awake นะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ skill ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นมาครับ โอ้โห โคตรแรงเลยผมบอกเลยว่า One for All นี่คือแบบสุดยอด มันชื่อ All for One นี่มันก็เขียนบอกอยู่ All for One ข้างบนเนาะคือสลับกันระหว่าง All Might กับ All for One นะครับ คือมันชื่อมันคล้ายกันมาก โอ้โห พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม ถ้าทุกคนจำฉากนี้ได้นะครับ ฉากนี้เนี่ยเดกุเหมือนจะใช้พลัง smash ครั้งแรกมั้ง ในตอนที่มาช่วยผู้หญิงคนเนี้ย ไอ้ผู้หญิงเนี่ย เนี่ย คือมันโดนหินทับอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็แบบเดกุก็คือพยายามที่จะช่วยสุดชีวิตนะครับ แล้วก็แบบง้างหมัดที่มันเป็นหน้าสีแดงๆอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยในช็อตนั้นนี่ตัวละครผู้หญิงใช้ ulti แล้วครับพัส มองไม่ทันเลยเร็วมากเลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเร็วเกินไปโอ้ยไอ้เหี้ยตีแรงเกิน ลูกพี่ตีแรงเกินไป อย่าโอ้โห damage เดียวหายสอง อ๋อนี่น่าจะเป็นบอสเห็นไหมครับ ถ้าเกิดตัวละครหลักเราตายเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาเสริมนะครับไอตัวนี้ผมว่าผมว่าน่ารักเหมือนกันนะที่มันปาบอลเด้งๆดึงๆอ่ะอ๋อแล้วครับอ๋อไม่ใช้สติ ulti ปาชูดเข้าไปโอ้โหรุนแรงเหลือเกินนะฮะแล้วก็ปาบอลเข้าไปโอ้ย my goodness มาครับโอ้โห my goodness อีกรอบเผามันเข้าไปนะครับออกไหมจะตีต่อไหมโอ้โหหมัดเดียวสิ้นสองโอ้โห ไม่ใช่ออกไหมมันชื่อ all for one สักทีเถอะแบงค์ <laughs> อันนี้ปรบมือด้วยเป็นไงเท่นะ ผมว่าโดยรวมสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนี้นะ หรือว่าใครที่ติดตามนะครับเกี่ยวกับพวกอนิเมะของ My Hero Academia ผมว่าน่าจะชอบไม่มากก็น้อยนะฮะต่อให้มันเป็นเกมแนว Turn Based แต่ว่าตัวละครเนี่ยที่ทุกคนเอามาสะสมนะครับ ผมขอบอกเลยว่าเป็นตัวละครเดียวก็จริง แต่ว่าในแต่ละลักษณะหรือว่า Activity เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆนะครับ อย่างเดกุใช่ไหมเนี่ย rank R นะครับก็จะคือนักเรียนมัธยมทั่วไปในฉากที่เป็นนักเรียนมัธยมนะครับมิโดริยะนะครับแต่ว่าอันนี้คือในตอนที่อ่านหนังสือมิโดริยะก็จะเป็นอีก rank หนึ่งหรือว่าก็จะเป็นพวก power เอส พี ไปอีก rank หนึ่งนะครับอย่างตัวหลักๆที่ผมยกให้เห็นเลยนะครับบาคุโกเป็น rank เอส อาร์ แต่บาคุโกอีกตัวหนึ่งเป็น rank R นะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าในเกมหรือว่าในอนิเมะเนี่ยตัวละครเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างเฉดหรือว่าสร้าง tier ของตัวละครว่าเป็น rank นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับอนิเมะในบางช็อตบางมุมนะครับที่เอามาเพื่อที่จะอ้างอิงมาเป็นในเกมนี้ก็ทำได้ถือว่าทำได้ดีนะโดยรวมเกมนี้ก็เป็นเกมแนว turn-based ทั่วไปใช้ stamina ในการเล่นเหมือนกันถ้าเกิด stamina หมดก็หมดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีระบบอัญเชิญต่างๆ เหมือนกันเลยกับเกม One Punch Man หรือว่า Summoner War นะครับแล้วก็เรื่องของ quest รายวันการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ปั๊มนู่นนี่นั่นต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่านี่ต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันเพิ่งมาเปิดในไทยเมื่อประมาณวัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณวันที่ เก้า ครับ เออแล้วก็มีการปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อปรับปรุง เพราะว่ามีคนเข้าจำนวนเยอะมากๆ ก็เลยแบบทำให้เราเนี่ยได้เล่นช้ากันเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นนะครับ สามารถไปโหลดได้แล้วในทั้งใน iOS หรือว่า Play Store นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่า My Hero Ultra Impact นะครับ ก็จะขึ้นมาให้ทุกท่านได้กดเล่นกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ขนาดไฟล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสองกิกนะฮะไม่เกินนั้นสำหรับคนที่มือถือแบบความจุน้อยๆ ก็อ่ะเล่นได้ เพราะว่าความจุมันไม่ได้เยอะมากสองกิกนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Genshin สิบ กิกนู่นนี่นั่น หรือว่า PUBG เบ็ดเสร็จแล้วรวม สิบ กิกก็ไม่ไหวนะครับ แต่เกมนี้แนว Turn Based เล่นง่าย กดแค่กึกเดียวไม่ต้องใช้multitouch หรือว่า skill play อะไรมากมาย เล่นได้นะครับ เพื่อตัวละครที่คุณชื่นชอบใน My Hero Academia นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาแนะนำเกมนี้ให้ทุกท่านได้ดูเฉยๆ เพราะว่าผมเนี่ยเป็น fanboy ของหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ก็เลยแบบอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันว่า เออ เกมนี้เนี่ยมันมีตัวละครที่ทุกคนชอบทุกคนรักอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันในการแนะนำเกมวันนี้นะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ วันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ